ครับขอแนะนำสำหรับผู้อยากติดสตาร์ทเครื่องยนต์การเกษตรทุกรุ่นทุกขนาดนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องหาเฟืองเนี่ยครับมาอัดคูเล่ก่อนนะครับให้ได้ขนาดกับคูเล่นะครับอันนี้เป็น อี ที เราใช้เฟือง สิบห้านิ้วสามนะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง จากนั้นเราก็ไปลงกลึงอัดรอออกมาเสร็จเราก็ต้องมาหาไดนะครับเราจะใช้ไดรุ่นไหนนะครับ มีหลายขนาดนะครับ พวก แอล ห้าสิบ พวก แซด บี พวก Mazda เนี่ยได้หมดครับ เฟือง ถ้าเป็นไดของ แอล ห้าสิบ ใช้เฟืองใหญ่นะครับสิบแปดฟันเฟืองถึงจะยิงยิงถึงนะเพราะว่าตูดไดไปชนชนกับฝาหลังก่อนนะครับ ถ้า แซด บี ก็ใส่เฟืองสิบฟันพอจะได้ครับ เพราะขนาดไดมันเล็กนะครับ แล้วเราก็มา ตัดแผ่นเหล็ก นะครับมาที่จะรับหน้าไดนะครับ เหล็กนี้เอาหนาหน่อยครับสิบมิลแปดมิลถึงสิบมิลนะครับตัวนี้ครับ แล้วก็มาเปิดหน้าเท่ากับ ไดนะครับ เปิดหน้าแล้วก็ยึดน็อตนะครับ เชื่อมหาองศาก่อนนะครับว่า มันจะยิงระดับไหนได้นะครับ จะยิงถึงไหม หาองศาทั้งด้าน การยิงแล้วก็ การเข้าด้านในด้วยนะครับให้ได้องศามัน แล้วก็ไปเชื่อม มาทดลองยิงก่อนนะครับยิงเสร็จแล้วเราก็มา เชื่อมดูให้แข็งแรงนะครับ อันนี้เราใช้ได้ทั้งไฟตู้หรือไฟแบตนะครับทดลองครับ การทำเราก็ปิดด้านหน้านะครับแปะหน้านะ อี ที ไม่มีรูข้างมาเหมือน อาร์ ที แซด ที นะครับแล้วก็อาศัยติดด้านหน้าเอานะครับ ตัวนี้ครับ เราก็จะได้ไม่ต้องมามาหมุนมาควงครับบางทีมันอยู่พื้นที่ อย่างรถไถนั่งขับอย่างนี้ครับต้องใช้สตาร์ทอย่างเดียวนะครับ ถึงจะ ทำการสตาร์ทได้เพราะว่ามันติดที่บังโคลนล้อ นะครับ ทดสอบลองดูนะครับว่าจะได้องศามันไหมนะครับ ครับ นี่ครับถ้าได้องศามันจะวิ่งเข้าของมันดีพอดีครับ เฟืองมันจะเข้ากันกับที่เรา อัดมานะครับอันนี้ไปกลึงก่อนนะครับกลึงเข้าลงกลึงกลึงให้พอดีกับฟันเฟือง เราก็อัดเผาไฟร้อนๆเราก็อัดเข้ามานะครับมันจะแน่นๆไม่ได้เชื่อมนะครับไม่ได้เชื่อมติด อ่านี่คือเขาจะเผาไฟร้อนๆแล้วก็อัด อัดล้อเข้ามาก็ก็จะแน่นติดเลยครับเหมือนกับที่เราทำวงเกวียนวงล้อตามบ้านนอกนะครับ ซึ่งเขาอัดให้นะครับ ทดสอบลองดูอีกครั้งหนึ่งครับว่าจะได้องศาไหม ครับโอเคผ่านนะครับเราก็ ทำการ เชื่อมลูกได้เลยครับ ตัวนี้เป็นตัว auto มันนะครับนี่ auto มัน ครั้งแรกยิงไม่ถึงเราเปลี่ยน auto ใหม่นะครับได ยิงไม่มันยิงไม่สุดนะครับยิงออกมาไม่สุดใช้ไม่ได้นะครับ อยาก จะติดตั้งมอเตอร์สตาร์ทก็ทักมาหายูโรแทรกเตอร์นะครับที่บอกวิธีเฮ็ดวิธีทำนะครับพี่น้องปองไป นะครับ